มาที่ละครเมืองแก้ว อี พี สาม ความเข้มข้นของรัฐบุรีเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ครูพวานียังคงยึดมั่นอุดมการณ์ความถูกต้อง อย่างคืนนี้เจอพิรุธไม่ชอบมาพากลในโรงเรียนเธอจึงจะตามต่อ คืนนี้มาดูพร้อมกันว่าครูในโรงเรียนจะโกงค่าอาหารกลางวันนักเรียนหรือเปล่านะคะ ส่วนเบื้องหลังฉากนี้เข้มหัสวีแย่แล้วล่ะค่ะเมื่อแสดงออกว่าต่อต้านผู้มีอิทธิพลจึงโดนไล่ยิงแบบนี้ หวังเอาชีวิตเลยนะคะเนี่ย เบื้องหลังฉากนี้เข้มต้องติดเอฟเฟกต์กระสุนปืนด้วยค่ะ พิ้งค์พลอย ปภาวดีอยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจสุดๆ และสิ่งที่ยากที่สุดในฉากนอกจากจะต้องแสดงอารมณ์แล้วต้องทำเวลาแข่งกับฟ้าฝนที่โปรยลงมาตลอดการถ่ายทำค่ะ
นายระวัง สุดยอดครับนาย พี่มึงรู้จักนายน้อยไป
ความสัมพันธ์ของเข้มและพิ้งค์พลอยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จากคนแปลกหน้าสู่ที่ปรึกษาทุกเรื่องฉากนี้ไปคุยกันที่น้ำตกธรรมชาติสวยๆ
คุณอาจจะสะเพร่ากับโง่นะครับ
อยู่กันสองคนงานนี้จะเป็นขี้ปากชาวบ้านอีกไหมคะเนี่ย
ครูสวัสดิ์เขาไม่ได้ผิดจริงนี่คะ
ว่านั่นมันไม่ใช่ประเด็น
เบื้องหน้าละมุนละไมส่วนเบื้องหลังพิ้งค์พลอยเล่าว่าทุลักทุเลมากๆค่ะ
คอยช่วยเหลือแล้วก็เป็นเป็นคนเพียงคนเดียวที่เขาสามารถที่จะขอคำปรึกษาได้ มันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ
เราใส่บูทลงน้ำตกเลย
เรามาคนเท่ๆอยู่แล้ว
ใช่
ใหม่ไหม
เราคนรวย
<laughs> ไม่จริงมันเป็นบูธที่มันแห้งไว
ใช่
คือห้านะห้าวินาทีตากแดดปุ๊บแห้งเลย
ไม่ไหวไปโกหกเขา นี่คู่นี้แหละ
เปียกเลย
ไปกับมาเย
เมื่อเช้าเธอนั่งเห็นวางอยู่ตรงนู้นผึ่งอยู่เลย
ตากแดดอยู่เลยเพิ่งมาแห้งช่วงบ่ายๆเนี่ย
เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เมืองแก้วค่ะ
คืนนี้ห้ามพลาดทุกฉากในละครเมืองแก้วนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.